ครับสวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนเพลงครับ วันนี้ Yongyuth ก็จะให้ดูต้นมะรุมที่ปลูกไว้หลังบ้านเผื่อไว้เป็นสแปร์หรืออะไร เวลาเก็บจากข้างนอกแล้วของไม่ครบกิโล ก็เดินมาหลังบ้าน มาเก็บไปเติมได้เลย จะให้ดูว่าปลูกง่ายๆใช้ดินนิดเดียว ใช้ตุ่มที่มันแตกเอามาตัดแบ่งเป็นสอง ท่อน ใส่ดินห้าสิบเซน นี่ปลูกเข้ามาห้าหกปีเขาก็ใหญ่ขึ้นมาแบบเหลือเชื่อเลย ออกผลผลิตมาหลายรอบ เก็บไป กินไปขายได้หลายรอบแล้ว ครับอยากเป็นข้อยืนยันว่ามะรุมนี่ปลูกง่าย ปลูกได้ทุกพื้นที่ ขอรดน้ำเขาอย่างเดียว อย่างหน้าฝนนี่ไม่ต้องทำอะไร แต่จะให้ดูข้างบนนะว่าเขาออกอะไร นี่จะได้เห็นว่าออก มากมาย เตี้ยๆเลยนะ โอ้ <laughs> โอ้เต็มหลังคาเลย ก็จะออกตลอดทั้งปี จะเว้นช่วงประมาณสองสามอาทิตย์ นะเดี๋ยวจะเก็บสักหน่อยไหนๆก็ ขึ้นมาดูแล้ว อย่างที่เห็นมากมายก่ายกอง ฝนก็กำลังจะมา จะถ่ายดูแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเก็บแล้วเลย ฝนกำลังจะมา เต็มไปหมดเลย ครับโอเคนะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆจะถ่ายมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง